ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าลุงลุงป้าป้าเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ ตามกวางมาเลยดีกว่าค่ะ ขอโทษนะคะทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
จ้ะ อ๋อแต่งพาข้าวให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วกิน
อ๋อทำไมทำไมถึงต้องทำด้วยอะคะ
อ่าเป็นความเชื่อมาแต่โบราณโบราณแล้วว่าการทำไอ้ประเพณีอย่างนี้ทำให้ เราเราไม่มีสิ่งที่สื่อสารได้ว่าการที่เราจะสื่อสารไปหาคนตายอ่ะได้ยังไง เราก็เลยบรรพบุรุษพาทำมาเราก็ทำตามความเชื่อของบรรพบุรุษว่าการทำสิ่งนี้คือจะสื่อสารไปถึงคนตายได้
ค่ะอ๋อค่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพื่อนๆเข้าใจกันหรือยังคะ
แล้วแล้วอีตอนนี้ก็มีอันนั้นอันนี้หมายถึงแต่งพาข้าวแล้ววันนี้เขาเรียกศาสตร์ลาวเรียกศาสตร์ลาวแล้วก็เดี๋ยวจะมีตอนบ่ายๆจะมีเขาเรียกห่อข้าวเล็กห่อข้าวใหญ่หมายถึงอันนั้นก็ห่อข้าวให้บรรพบุรุษกินไปอีกทีมันจะมีอีกขั้นตอนนึง อันนี้ก็อีกขั้นตอนนึง
ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา แล้วพาข้าวน้อยนี่ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
อ๋อบรรพบุรุษเราเคยสมัยท่านมีชีวิตอยู่ท่านชอบยังไงเราก็ทำมาอย่างนั้น ก็กับข้าวอาหารธรรมดาตามพื้นบ้านที่ท่านเคยกินอ่ะสมัยท่านมีชีวิตอยู่อ่ะ เราก็ทำมาท่านชอบอะไร
ต้องเป็นแค่อาหารที่ชอบเท่านั้นใช่ไหมคะ หรือว่า
ก็เป็นอาหารที่ชอบเพราะนั้นอาหารไม่ชอบเพราะมันเสียชีวิตไปแล้วท่านก็มากิน
อ๋อค่ะ แล้ว ต้องทำอย่างนี้นานขนาดไหนคะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อของเรา เราก็ทำต่อไปเรื่อย
อ๋อค่ะ แล้วนอกจากทำพาข้าวน้อยเสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรต่อไหมคะ
ๆก็เขาเรียกว่าทำพาไอห่อข้าวเล็กห่อข้าวใหญ่อีกหมายถึงวันนี้ศาสตร์ลาวศาสตร์ลาวตามประเพณีไอความเชื่อของบรรพบุรุษมาเขาบอกว่าวันนี้เทวดาที่อะไรที่ยมโลกอะไรเขาจะปล่อยผี ผีออกมาผีเขาก็จะมาคอยกินข้าวกับญาติญาติพี่น้องที่มีชีวิตอยู่น่ะถ้าคนไหนตามไอ้โบราณโบราณนี่พระเทศพระอะไรอ่ะ เขาก็จะบอกว่าผีน่ะไอ้ญาติพี่พี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วเขาจะมาคอยกินข้าวถ้าคนไหนไม่มาทำให้เขาก็ไม่ได้กินถ้าคนไหนทำให้เขาก็จะได้กิน
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณ
เขาก็เลยมี มีการทำเกิดขึ้นเป็นประเพณีอย่างนี้ขึ้นมา
วิธีการทำข้าวสากค่ะที่ใช้ในใช้ในการประกอบ บุญนะคะว่ามีขั้นตอนในการทำแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะเข้ามาดูเลยค่ะ
สาดแล้ว ก็หับอย่างนี้เลย หับมาอย่างนี้ เก็บ อย่างนี้ มาคู่กับหมากพลู อย่างนี้ ทำอย่างนี้ ความเชื่อแต่โบราณเนี่ยทำมานานแล้วเนี่ย นี่แล้วก็จะเราจะเอามากบกันอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะเอาออกไปนาทุ่งนาเราไปวัดให้พระสวดก่อนแล้ววันนี้เราก็ จะเอาไปนาอย่างนี้เอาไปไว้ทางนาไงนะอย่างนี้เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ห่อข้าวไปให้ญาติเราที่เสีย เออ อ่า และอันนี้ทีนี้อันนี้เราเอาไปให้พระ ตอนฉันเพล อันนี้เราก็เอาไปให้พระหยาดน้ำให้ อ่ะแล้วแต่ เรามีอัน